สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าหลอนๆมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับ เป็นสถานที่หลอนที่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องสมมุติหรือนิทานนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็คือ The Dead Doll Island of the Dead Doll หรือเกาะตุ๊กตาแห่งความตายนั่นเองนะครับ หรือบางทีก็เรียกเกาะตุ๊กตาผีนะครับสำหรับใครที่เคยขวัญผวากับเรื่องตุ๊กตาผีมาแล้วนะครับ มาเรื่องนี้จะต้องขนหัวลุกกว่าเดิมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง สถานที่นี้ก็มีอยู่จริงๆนะครับ Island of the Dead Doll คือเกาะเล็กๆ ที่มักจะมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่ชอบเรื่องสยองขวัญมาท้าพิสูจน์กันนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท้าพิสูจน์กันอย่างมากมายนะครับ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกครับผม ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเม็กซิโก แล้วก็กับบรรยากาศที่เห็นก็ไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่เกาะนี้จะดูหลอน เพราะสองข้างทางเต็มไปด้วยสภาพบรรยากาศที่ดูวังเวง เหมือนมีพลังงานบางอย่าง และมีตุ๊กตาหน้าตาแปลกประหลาดห้อยอยู่ตามต้นไม้ ทุกต้นทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ บรรยากาศก็จะชวนขนหัวลุกหน่อย เหมือนกับมีคำสาปบางอย่าง ที่ทำให้ไม่อยากเยื้อย่างกายเข้าไปบนเกาะแห่งนี้ ตำนานของเกาะตุ๊กตาผีนะครับ เริ่มต้นจากเรื่องราวของดอนจูเลียตนะครับ ที่ได้เดินทางมาอยู่อาศัยบนเกาะแห่งนี้ยาวนานถึง ห้าสิบ ปี และได้เขียนบันทึกตำนานของเกาะแห่งนี้ไว้ ว่าได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งจมน้ำตาย โดยที่เขาพยายามจะหาศพเด็กผู้หญิงคนนั้นกลับขึ้นมาทำพิธี แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบครับ จนกระทั่งถึงฤดูแล้งน้ำแห้งนะครับ ดอนจูเลียตจึงกลับไปหาศพของเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็หาไม่พบอยู่ดีนะครับ กลับพบเพียงตุ๊กตาอยู่ที่ก้นบ่อเท่านั้นนะครับ ดอนจึงได้นำตุ๊กตาตัวนั้นกลับมาที่บ้านและนำไปแขวนไว้ โดยเขาเชื่อว่าตุ๊กตาตัวนี้เป็นตัวแทนของเด็กผู้หญิงที่จมน้ำ และหลังจากที่เขาได้แขวนตุ๊กตาไว้ที่ต้นไม้ เขาก็มักจะได้ยินเสียงเด็กร้อง บางทีก็มีเสียงร้องเพลง บางทีก็มีเสียงเรียกเขานะครับ จนเขากลัวมากจึงเริ่มนำตุ๊กตามาไว้บนเกาะโดยแขวนมันไว้ตามต้นไม้ตามซอกตามมุมต่างๆ เพราะเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณของหนูน้อยสงบลง อีกทั้งชาวบ้านที่ไปตกปลาบริเวณนั้นก็มักจะตกได้แต่ตุ๊กตานะครับ และเมื่อในปี สองพันหนึ่ง ดอนก็ได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนา มีคนพบศพเขานอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำในคลองเดียวนั่นเอง และชาวบ้านแถวนั้น หรือบุคคลที่เข้าไปหาปลาก็มักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนเหมือนกับว่ามีผีนับร้อยๆสิงอยู่บนเกาะแห่งนั้น และบางทีก็มีคนเล่ากันว่าตุ๊กตาที่อยู่บนเกาะแห่งนั้นกลับหันหัวและลืมตากระพริบตาเองได้ ซึ่งก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่เต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับสยองขวัญน่ากลัว และปัจจุบันเกาะแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่ชอบท้าพิสูจน์เรื่องลี้ลับต่างๆ ใครอยากจะลองไปเที่ยวนี้ก็ตั้งสติกันให้ดีนะครับ แล้วก็ขอว่าอย่าเก็บตุ๊กตากลับออกมาเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เจอกับเรื่องราวสยองขวัญนั้นก็เป็นได้ เอาละครับ ครับจบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของเกาะตุ๊กตาผี อยากรับชมรับฟังเรื่องใดคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหามาเล่าให้ฟัง ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
มาดูได้